เฟนๆฮือฮาดาราเด็กที่แสดงเป็นการะเกดสวยน่ารักเล่นเก่งมาก เนื้อเรื่องดำเนินมาถึงตอนที่ 19 แล้วสำหรับละครเรื่องพรหมหมลิขิตโดยเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา พุดตานได้เดินทางไปที่เมืองสองแควและได้เข้าไปไหว้พระในโบสถ์แต่ก็กลับระลึกชาติของตัวเองตอนที่เป นโรเมการะเกดได้อย่างชัดเจนฉากนี้หลายเสียงชื่นชมการแสดงของเบลล่าทั้งสีหน้าแววตาดูขลังและน่ากล นอกจากนี้ยังได้เห็นแม่หญิงการะเกดในวัยเด็กที่มีแววตาสดใส แต่ต้องเจอกับเรื่องร้ายๆทำให้เติบโตขึ้นมาเพื่อปกป้องตัวเอง ฉากนี้มีนักแสดงเด็กอย่างน้องนีน่าร่วมแสดงอยู่ด้วย ซึ่งเล่นเป็นทั้ง แม่การะเกดวัยเด็กและแม่พุดตานวัยเด็กนั่นเอง